สบายดีป้าลุง สบายดียามเช้า
สบายดีพี่น้อง กูให้ไก่ มื้อนี้ข้าวคั่วแกงขี้เหล็กพี่น้อง พอได้แถบเก็บขี้เหล็กออกมา เต็มครกเลย สองปั้นท่านผู้ชม บ่มีไข่มดแดงแกงใส่เนาะ
ขี้เหล็กติอันนี้นะ
สิแกงใส่เขียดน้อยท่านผู้ชม เขียดน้อยลวกไว้แล้ว ว่าสิแกงใส่หนัง หนังก็ยังเป็นเส้นอยู่ นี่มาใกล้ๆ ดู นี่คือเขียดน้อย โอ้ย 20,000 บักหลายเนาะ 20,000 ก็ประมาณ
น้อยเดียวหนึ่ง
30 40 บาท 38 บาท คือไปขอยานางอยู่บ้าน อยู่ร้านสีเขียวพี่น้อง ขอยานางนำแม่น้องเทน แล้วแกงแล้วสิแบ่งไปให้เพิ่นกิน แกงใส่เขียดน้อยพี่น้อง แล้วก็ผักอีตู่ แล้วก็ผักบั่วเนาะ จังล่าง มาพี่ละ นี่คือแกงขี้เหล็ก บ่ได้ไปแหย่ไข่มดแดงท่านผู้ชม สิไปผัดเวียกผัดโผ พ่อก็ตื่นมาก็จะเฮ็ดอิหยังก็ปกเปกๆ บ่ได้นั่ง เฮาก็ตื่นมาแล้วก็เก็บกวาด ขยะขยะ เมี้ยนเถียง ได้เปิดอยู่บ่นี่ น้ำน้อยโพด เผื่อผัก เก็บกวาดขยะเมี้ยนเถียงเมี้ยนหยัง บ่ได้นั่ง ได้ยินอยู่บ่ กูเว้านะพ่อมึง ฮะ พ่อมึงได้ยินกูอยู่ เลือกเอาอันนี้ก็ได้ พ่อเพิ่นลวกให้เมื่อคืนนี่
คือยังบ่ทันได้ลวก
แกงขี้เหล็กนะเฮาสิใส่อันนั้นพี่น้อง หัวเชียงไคเนาะ สูตรของเฒ่าแม่พี่น้องจ้า ก็มีเขียด มีปลา มีขี้เหล็ก มีหยังก็มีไข่มดแดง ก็สิใส่ลงไปท่านผู้ชมเอ้ย แซ่บๆ อาหารบ้านเฮา ใส่ก่อนเขียดโม่นี่ โผดๆ เลย อ๋อ เขียดโม่หลายเนาะ แต่มันไม่มีขี้แล้วนะ เขียดกะคำเขียดโม่ท่านผู้ชม เฮ้ย เขามาหาเจ้าเฮ็ดหยัง มาหาอยากได้เต็นท์บ่
เจ้าฮูบขี้เหงื่อขึ้นไปนำ
จะมีวิตามิน ล้างเฮือนจนสวยเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย ก็โอเคเด้อล่ะพี่น้อง ใครก็ห้ามบ่ล้างนะ บ่ได้เปื้อนในไสเนาะ โอเคเบิด ประตูประต่างก็บ่ได้ด่างท่านผู้ชม งามตาดี ใครก็เฮา
เหลือแต่ทาสีบ่
ใครก็เฮาบ่ล้างอยู่
ทาสีประตูนะ ทาแล้ว
คันเฮาบ่ล้างนี่ขี้ฝุ่นมันสิหลายเนาะพี่น้อง ฝุ่นปูนน่ะเด้ อุ้ย ผด ผด ติดก้นหม้อ อ้าย น้ำสิน้อยโพดได้ไง น้ำก็เอาน้ำกินนะพี่น้อง บ่ได้เอาน้ำก๊อกเด้อ เอาน้ำอนามัยเฮ็ดกินนะ เฮาบ่ได้เอาน้ำก๊อกจักเทื่อ เข้มซะเนาะ แดกก็อยากเบิดนะ ปลาแดกนะไฮก็เบิดพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ใส่ปลาแดกนะไฮ อันนี้คือหัวเสียงไข่ หัวเสียงไข่ หัวไข่ บ่ต้องทุบเนาะพี่น้อง นี่ใส่เป็นหัวแล้ว นี่ เพราะว่ามันเหี่ยวแล้ว มันหอมแล้ว บ่าวใจเก็บมาแต่มื้อนะ เอามาเป็นกอ เอามาให้ตำกิน มาให้ตำให้กิน โพดโพ เอาสามเถื่อดับ เดี๋ยวสิเอาเขียดลงไปบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่ง
เจ้า
มาเบิ่งใกล้ๆ
มันกะฮอดหิวเนาะ
แกงขี้เหล็กใส่เขียดค่ะท่านผู้ชม แกงขี้เหล็กใส่เขียดน้อย
คือบ่คือแกงขี้เหล็กแท้
โอเค เสียงฟดท่านผู้ชม แกงขี้เหล็กใส่เขียดน้อย ครั้งแรกได้นี่พี่น้อง เฮาสิแกงใส่เขียดน้อยนี่ แล้วก็แกงใส่ มื้อนะแกงใส่หยังเนาะ ตั้งแต่เฒ่าแม่เสียก็เพิ่งสิได้เฮ็ดเทื่อหนึ่งสองเทื่อพี่น้อง อื้อหือ ผักอีตู่ก็ใส่เป็นก้านเลยพี่น้อง จั่งแซ่บ ได้แหนเอาพี่น้อง ใส่ดอกมันแฮ่งหอม กูสิใส่หยังวะ ลืมละ น้ำน้อยโพดจัง คันแม่นมีไข่มดแดงท่านผู้ชมเอ้ย สุดยอดเลยแหละ โอ้ย กล้องกะต่ำโพด อื้อหือ เป็นตาแซ่บขนาดท่านผู้ชม เป็นตาแซ่บขนาดท่านผู้เบิ่ง โอเคค่ะ พี่น้องจ้า ยั่วๆ ค่ะ แกงขี้เหล็ก แกงขี้เหล็กใส่เขียด เดี๋ยวรอแซ่บนำกันท่านผู้ชม ปี๊ดพี่น้อง แซ่บๆ ยั่วๆ จ้า หัวสิงไคก็ใส่เป็นกอเนาะพี่น้อง สิแบ่งไปให้แม่น้องเทนก่อนพี่น้อง อื้อหือ สุดยอด แซ่บ แซ่บแฮงอีหลีท่านผู้ชม แกงขี้เหล็กใส่เขียดน้อย เดี๋ยวแบ่งแกงขี้เหล็กไปให้เจ๊ดำ เออ เจ๊ดำ เดี๋ยวอีดำเดี๋ยวมันอยากมันลงมาก่อนพี่น้อง เพราะว่ามันสิลงมาฮ้านสีเขียวอยู่แล้ว ให้มันมาตักเอา เดี๋ยวเขาก็ขึ้นมาเบิดทั้งสองคน สองปั้นพี่น้อง น้อยกว่ากำปั้นเฮาเนาะ มาใส่ผักใส่ อ้าย ขี้ฝุ่น กูบ่ไป <laughs> กูบ่ไป ขี้ฝุ่น <laughs> โพดโพ มันก็เข้าถ้วยแกงขี้เหล็กเบิดแล้วเนาะ เด้อพี่น้อง สังเกต ยังมาส่งลูกสาวซะบ่ ไปตึกปลาบ่ ตึกอยู่ห้วยอยู่หนองแล้ว ก็เลยว่าชวนกันลงฮ่องลงห้วย มาส่งอีเปิ้ลหรืออีปาน มาส่งอีเปิ้ลหรืออีปาน
มาส่งอีนั่นอีนี่มันบ่ไป มันขาดเลย
โอ้ย แกงขี้ พุ่นน่ะ เขาอยู่ในไสกันเบิดแล้ววะ บ่มีผู้อยู่พี่น้องเอ้ย เออ กะสิเทใส่ถ้วยไว้ให้เขา ถ้วยเขาอยู่ไสเบิดวะ บ่มีไผอยู่ได้ท่านผู้ชม อ้าว เฮ้ย ติบข้าวคือขายไว้เว้อ คือขายติบข้าวไว้ในนี่ บ่ คือขายติบข้าวไว้ปะง่างอยู่ โอ้ย หมาจกบ่ว่าซั่น <laughs> เมือก่อน มา ต้นบักยมกับต้นอันนั้น ขายปางง่างอยู่ <laughs> หากมีฮอยจกบักใหญ่เลย <laughs> ถอยไปใส่บ่ซะ โอ้ คนบ่จกนะ บ่มิน
สบายดีพี่น้อง
จักแซ่บบ่แซ่บ เฮ้ย แกงขี้เหล็กก็ได้ แกงใส่เขียดน้อย เอ้า พี่อ้ายมึงว่าหนังมี เอ็งไปเปิดเบิ่งหนัง เพราะว่าคนฉี่สำราบอยู่ในตู้เย็น เออ บ่ได้เผาไว้ ห่วย โอ้ย บ่ทันเฮ้ย เขาบ่มื้อใหม่ พี่น้อง เมือกินข้าวเช้าก่อน มึงสิมานำกูยามเมือแม่ ไป บักชานม บักชาไทย ใหญ่แล้วโจดแล้วโจด พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ คำติชมพี่น้องจ้า โอ้ เสือง คือบ่มาชวนเอื้อยอะนะ บ่ โอ้ ปิดละไคออกบ่เป็นบ่ <coughs> ไป ไป อีหล่าขึ้นกินข้าว ไปโฮงเฮียนลูก สวยแหละ มื้อนี้ก็สิหาเลาะบอกคนนะพี่น้อง วานหาก็ได้สามสี่หลังคา พ้อกันคลิปหน้า โอ้ย วานกินหยังก็กระเพาะขึ้นแล้วพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ คำติชมพี่น้อง สบายดี อ่ะ ถือขึ้นได้ไหม ไป ขึ้น โอ้ พ่อแต่งผ้าขาวถ่าแล้วพี่น้อง กินแล้วบ่ข้าวมานะแม่ มากินนำป้า กินกับหยัง